สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาอัปเดตการทำงานลูกดาว ออกแล้วล่ะพี่น้อง เรียบร้อย ตัดแต่ง ตรงไหนที่คดที่งอ เรียบร้อยแล้ว จะเหลือแต่ใส่นิ้วแล้วก็เดี๋ยวสิใส่ปาก <laughs> หลายสี งานแก้ไข ช่างใหญ่กำลังใส่หนวดอยู่ ต้องหมุนมอนแล้วล่ะ นั่นลังกันก็ใส่ตัน ทั้งทั้งกลางนี่ใส่ตันหมดทั้งขอบก็ใส่ตันเป็นบางอัน บ่มันทรงหนาอยู่ แต่ส่วนมากมันสิเปียงช่วงกลาง ใส่ตรงๆ เออ เออ ตรงนะแม่ เอามันคือเบี้ยวแรงแงงไปซั่นน่ะตัวนั้น
อ๋อมันเป็นน้ำอันนั่น
เอาดัดขึ้นมาไว้นะโอ้แบตก็สิหมดแล้วตอนนี้ ขันให้มันได้หลายๆแต่ก่อนจังยิงเออ เออ อย่าให้มันตรงตัวให้มันตรง ให้มันตรง
มันเป็นยังไงคือสิผิดกัน
ให้มันตรงน้ำแน่นนั่นน่ะมันเบี้ยวแล้วแง่งไง ดึงมาทั้งพี่ ยิงออกใหม่ก่อน ให้มันตรงตรง เออ ให้มันตรงเอาก่อน ยิงใหม่ให้มันตรง มันบ่ตรงเดี๋ยวจะใส่ปากซิ่งอ่ะพี่น้อง ปากแหวกเขากำลังตัดแบบแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดขาเย็ดก่อน เพราะว่าใช้ขาแหวก ใส่ปาก ปากซิ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทางนี้ก็นี่ก็ได้เปลี่ยนเพลาใหม่ ส่วนทางนี้สิได้ต่อเพลาเพิ่ม เพลามันสั่นเพราะว่าขยับปากมา ใกล้สิสำเร็จแล้วครับ <laughs> โอ้ใช้เวลาโดนเติบอยู่ เดี๋ยวจะได้ขยับทั้ง เดี๋ยวแล้วซะก่อนจั่งสิขยับตั้งให้มันเที่ยง ยังทรงบ่ทันบ่ทันเที่ยงอยู่ เดี๋ยวสิขยับคืนมาอีก เดี๋ยวใส่หนวดใส่ปากก่อนจั่งสิขยับ
คุณตะเวนออกได้ยังเขียนอ่ะ
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อันนั้นดันขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้
แกงน้อยมาใส่
กันใส่เพลาตันก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง กับ แล้วก็ดัดใส่เพลาแล้วก็ดัดใหม่แล้วก็เจาะรูใหม่ มันเยื้องกันอยู่ประมาณ ยับไปอีกรูหนึ่ง
อันนี้ใส่หูได้ปะ
ใส่ ฮะ มันกลับทางเด้อมันยังไง
บ่รู้แล้ว
อ๋อ มันสิมีรูอ๋อใส่แต่นั่นก็ได้ มันใส่กลับทางเด้อ มันมันมันสิมีอันกลับทางอยู่เด้
บ่รู้แล้ว
มันสิมีอันกลับทางอยู่ ทางซ้ายทางขวา เขาเจ้าบ่ บ่เฮ็ดมาสไตล์เดียวกันเด้ จั่งว่า เดี๋ยวเบิ่งแต่ว่าลาวนั่นไปทางกันอยู่นั่นทางเดียวกัน ยิงยิงส่ำนี้ก่อนแล้วขยับ ฝึกยิงน็อตนำ บ่แม่นแต่สิขับเป็นอย่างเดียวรู้จักขันนำ เออ เอายิง ฝึกโซเฟอร์ขันน็อตนำครับ จะได้รู้จักแก้ไขรู้จักขันน็อตพร้อม
บ่คันแล้ว เกี่ยวโลด เกี่ยวอย่างเดียว
ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับงาน แก้ไขลูกดาวซิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ